ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ ไอ จี ของเราเนาะก็เดี๋ยววิธีและขั้นตอนจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่หน้า Google ของเราก่อนเนาะแล้วก็ search คำว่า เค เอ็ม social นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะอ่ะผมก็จะเข้าเว็บไซต์เลยก็แล้วกัน เข้ามาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่เพิ่งเข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สมัครใช้งานตรงนี้ได้เลย ส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็หลักๆเลยให้เรามาดูตรงนี้ได้เลยเนาะก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เราเลือกนะครับแล้วก็มีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ Instagram กันแล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะกดเข้าไปนะครับแล้วก็จะเลือกเป็นผู้ติดตาม Instagram รับประกันสามสิบวันตรงนี้ก็แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยนะครับเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอันที่สองก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนาะที่เราอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นี้มาใส่ได้เลย อ่ะแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะผมก็จะใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะครับเพื่อเห็นกันชัดๆไปเลยเนาะ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างนี้ได้เลย ก็เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่ออะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะอ่ะก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เรากดมีเติมเงินตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามาดูตรงนี้ได้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางให้เราติดต่อทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางให้เราชำระอยู่สามช่องทางนะครับก็จะมีพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเนาะเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะก็สามารถมารับชมกันได้เลยนะครับมีทางพากย์ไทยซับไทยเนาะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดมาที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์หน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลย ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านตรงนี้กันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้ได้เลยเนาะ ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลย แอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรามาดูด้านล่างตรงนี้เนาะ ก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราเสร็จแล้วก็เรื่องคุณ ใครที่มีข้อความก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีรูปภาพนะครับหรือหลักฐานต่างๆ ก็สามารถแนบสลิปตรงนี้ได้นะครับ อ่ะก็กด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะ แล้วก็กดส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวลองไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้ก็มีอยู่แค่หนึ่งร้อยกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ reset ไปก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจาก reset ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เหลือแค่สองสามคนนะครับ ก็เป็นอะไรก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ยอดติดตามของเราขึ้นมาครบแล้วเนาะ ก็สามารถมาตรวจสอบวันหน้านี้ได้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้เนาะ ก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการให้เยอะได้เลยนะครับ ใครที่ไม่สะดวกกดลิงก์ให้ยุ่งยากก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ